เจ้าดิจิมอนเทวดาตัวน้อยๆที่สามารถวิวัฒนาการไปเป็นเจ็ดจอมมารได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่อง รีเควส จากคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งเนาะที่บอกว่าอยากให้ทำแบบว่าสายพัฒนาร่างของเจ้าคิวปิม่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งคิวปิม่อนก็หน้าตาประมาณนี้เนาะด้วยความที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับพวก Heaven Zone ที่อยู่ในของภาค Cross War ไปนะซึ่ง Heaven Zone เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยพวกดิจิมอนเทวดาทั้งหลายนะครับดิจิมอนออกแนวศักดิ์สิทธิ์สีขาวๆฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งหน่อยเนาะซึ่งด้วยความที่ผมก็สนใจอยู่แล้วนะครับอยากจะทำเกี่ยวกับคิวปิม่อนเนาะและทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ร่างวิวัฒนาการของน้องมันดันมีการแตกสายไปเยอะมากนะครับแต่ก็จะมีสามสายหลักๆที่หยิบมาพูดคุยในคลิปนี้ได้แต่ผมขอไม่เจาะเป็นรายตัวกันละกันนะครับเพราะว่าไอ้พวกรายตัวนั้นเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมเคยทำข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันไปครบแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจว่ามีสองส่วนกันละกันนะครับส่วนที่หนึ่งคือเป็นพุทม่อนร่างก่อนเป็นคิวปิม่อนเนาะแล้วก็ตัวคิวปิม่อนเองอันเนี้ยเราจะพูดคุยกันในเรื่องของโปรไฟล์ครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้พวกร่างเจริญวัยเป็นต้นไปผมจะพูดในประเด็นที่ว่ามันมีสายวิวัฒนาการกลายเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับแต่โปรไฟล์รายตัวอาจจะไม่ได้เจาะแต่เดี๋ยวจะเปิดวาร์ปไว้ให้นะครับว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้จักเจ้าพวกนี้เพิ่มเติมไปดูคลิปไหนดีอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรู้จักกับดิจิมอนสองตัวหลักที่เป็นต้นตอของพวกดิจิมอนสายพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับมาเริ่มที่เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าพุทม่อนนั่นเองครับพุทม่อนเป็นดิจิมอนร่างทารกหนึ่งรูปแบบเทวดาน้อยครับอ่าซึ่งอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับว่าปกติแล้วพวกดิจิมอนร่างทารกนะถ้าเป็นทารกหนึ่งครับรูปแบบมักจะเป็นสลามและถ้าเป็นทารกสองอย่างเงี้ยรูปแบบเท่าที่ผมเห็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกแบบสัตว์ขนาดเล็กครับเออแต่พุทม่อนร่างทารกหนึ่งมาเลยนะเป็นเทวดาตัวน้อยนะครับผมโดยที่ว่าดิจิมอนตัวนี้ข้อมูลเขียนไว้เลยประโยคแรกนะครับว่าเขาเป็นดิจิมอนทารกศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นต้นตอพลังงานของดิจิมอนเทวดานางฟ้าทั้งมวลครับเออโอ้โหโปรไฟล์อลังการมากซึ่งตัวของพุทม่อนเนี่ยมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อัดแน่นอยู่ในร่างกายเยอะนะครับและด้วยพลังตรงนี้แหละครับมันก็จะเป็นสายวิวัฒนาการไปสู่พวกดิจิมอนที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าต่างๆนานาได้แต่ตัวของเขานะครับต้องบอกเลยว่าด้วยความเป็นทารกหนึ่งอยู่นะเขาจะยังไม่มีจิตสำนึกคิดที่จะสามารถตัดสินดีเลวได้ขนาดนั้นครับแต่ด้วยเลือดของการเป็นเทวดาอย่างเงี้ยบางทีก็มีการตัดสินนู่นตัดสินนี่แต่การตัดสินบางครั้งเนี่ยไปบอกว่าดิจิมอนไม่ดีนั้นดีไปบอกว่าดิจิมอนดีไม่ดีอะไรพวกนี้นะครับก็ยังจะมีความไร้เดียงสาในจุดๆนี้อยู่เนาะก็ต้องอาศัยการเติบโตเพื่อให้น้องได้เรียนรู้ว่าควรจะแยกผิดแยกถูกอะไรยังไงจะได้รู้ว่าสิ่งไหนมันควรหรือไม่ควรและด้วยความใส่ซื่อของพุทม่อนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เวลาที่อยู่กับดิจิมอนตัวไหนนะเขาก็จะสามารถมอบความสุขให้กับดิจิมอนเหล่านั้นได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นด้วยแบบออร่าของความเป็นดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์ตัวน้อยๆไร้เดียงสา หรือจะเป็นหน้าตาที่น่ารักของเขานะครับใช้คำว่าใครที่อยู่ใกล้ๆก็มีความสุขแหละเนาะและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ในโปรไฟล์มีการเขียนไว้นะครับนั่นก็คือส่วนปีกของพุทมอนนั่นเองครับพุทมอนเขาจะมีปีกซึ่งปีกอันเนี้ยเอาไว้บินได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะซึ่งพอผมมองไกลๆบางทีผมก็แอบนึกถึงแองเจลิงในแร็กนาร็อกเหมือนกันนะครับไม่รู้ใครเคยเล่นและเคยเคยเห็นประมาณนี้ไหมนะแต่ว่าแองเจลิงมันจะตัวสีชมพูใช่ไหม <laughs> นะครับแต่ว่าไอตัวนี้เป็นตัวสีขาวเนาะและตัวพุทมอนก็มีท่าไม้ตายซะด้วยนะครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Angel Dust นั่นเองครับซึ่ง Angel Dust นะครับผมจะเป็นการโปรยผงแห่งความสุขใส่ศัตรูซึ่งศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปก็จะมีความสุขแล้วก็หมดอารมณ์ที่จะต่อสู้ไปนั่นเองครับกลายเป็นท่าที่ไม่ได้สร้างความเสียหายแต่อย่างใดนะแต่เป็นท่าที่ทำให้ศัตรูนั้นหยุดต่อสู้และคราวนี้เลยครับผมตัวพุทมอนสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นเจ้าตัวนี้คิวปิมอนครับคิวปิมอนเป็นดิจิมอนร่างทารกสองรูปแบบเทวดาน้อยครับซึ่งข้อมูลก็ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นสายตรงจากเจ้าพุทมอนเลยนะพุทมอนที่เป็นดิจิมอนเทวดาน้อยร่างทารกหนึ่งมีการวิวัฒนาการกลายเป็นร่างนี้โดยที่คิวปิมอนจะเริ่มมีความรู้สึกนึกคิดเริ่มแยกชั่วแยกดีออกแล้วจะไม่หลงเชื่อสิ่งไม่ดีง่ายๆนะครับจะรู้เลยว่าอันนี้คือสิ่งไม่ดีสามารถตัดสินได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็ยังต้องใช้ประสบการณ์ต่างๆเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีได้ลึกซึ้งกับการที่ว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีพลังการเป็นต้นตอของพลังเทวดานางฟ้าทั้งหลายนั่นเองครับตัวของคิวปิมอนนะครับมีความชอบอย่างหนึ่งคือชอบทำให้คนรอบข้างมีความสุขครับผมซึ่งตัวของเขาเองก็จะมีหน้าตาที่น่ารักนะครับแล้วก็ชอบเข้าไปพูดคุยสื่อสารอะไรพวกนี้กับดิจิมอนต่างๆครับโดยที่ตัวของเขาก็มีฉายาว่าเป็นดิจิมอนเทวดาผู้เป็นที่รักนะครับเวลาที่เขาไปพูดคุยสื่อสารกับใครเนี่ยมันจะมีความสดใสมีความสดชื่นใครที่ได้พูดคุยสื่อสารกับคิวปิมอนนะก็ว่ากันว่ายิ่งพูดคุยกับน้องก็จะยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับและตัวของคิวปิมอนเนี่ยเนื่องจากพอกลายเป็นร่างนี้เขาก็จะมีความสามารถในการบินที่มากยิ่งขึ้นครับผมปกติแล้วถ้าเป็นแบบอย่างพุทมอนเขาสามารถบินได้ในละแวกที่แบบเป็นพื้นที่อาศัยเท่านั้นนะครับแต่คิวปิมอนเนี่ยเขาใช้คำว่าสามารถบินได้ทั่ว digital world เลยนะครับซึ่งตัวน้องก็อย่าลืมว่าเขาเป็นทารกอยู่นะครับเขาก็จะมีความไร้เดียงสาอยู่ด้วยเวลาที่เห็นดิจิมอนตัวไหนอยู่เป็นกลุ่มอะไรพวกนี้คิวปิมอนก็จะบินลงไปแล้วก็ไปพูดคุยมอบความรักมอบความสุขให้กับพวกดิจิมอนกลุ่มนั้นได้ด้วยครับและมีการปรากฏข้อมูลด้วยครับว่าบางครั้งเนี่ยมีดิจิมอนกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะแล้วทีนี้คิวปิมอนไปปรากฏตัวบริเวณใกล้ๆนั้นแล้วดิจิมอนที่ต่อสู้กันอยู่มองสังเกตเห็นคิวปิมอนคิวปิมอนก็มองด้วยสายตาว้าวอนมองด้วยสายตาแบบว่าอย่าต่อสู้กันเลยนะและดิจิมอนเหล่านั้นก็คือเหมือนเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วไม่อยากต่อสู้กันแล้วอ่ะเออก็หยุดการต่อสู้ไปซะอย่างนั้นเลยก็มีเหมือนกันครับในส่วนท่าไม้ตายของคิวปิมอนนะครับก็คือจะสร้างวงแหวนแสงสว่างขึ้นมาจากส่วนงอกบนหัวนั้นซึ่งน่าจะเป็นเขาเนาะซึ่งวงแหวนแห่งแสงสว่างศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะพุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูได้ครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นท่าไม้ตายที่เริ่มมีความเสียหายให้กับศัตรูแล้วนะแต่เป็นดิจิมอนร่างทารกสองก็อย่าไปคาดหวังเยอะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของน้องคิวปิมอนนะครับเออซึ่งดูจากชื่อคิวปิมอนใช่ไหมน่าจะมาจากแบบกามเทพคิวปิดอะไรแบบนั้นเนาะทีนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดแบบ overall ให้นะครับว่าตัวคิวปิมอนนี้มีสายวิวัฒนาการกลายเป็นดิจิมอนตัวไหนได้บ้างครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นทารกสองเราก็ต้องพูดถึงร่างเจริญวัยที่น้องสามารถเป็นได้นั่นเองครับตัวที่หนึ่งเลยครับผมอันนี้ จะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมนิดนึงครับผมนั่นก็คือพลอตมอนนั่นเองครับพลอตมอนก็จะเป็นเจ้าดิจิมอนหมาน้อยนะครับที่มี Holy Ring ติดอยู่ที่คอซึ่งตัวนี้วิวัฒนาการเป็นอะไรนะครับวิวัฒนาการกลายเป็นเทลมอนนั่นเองครับผมทีนี้ผมมีข้อมูลอันนึงที่น่าสนใจมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่าพลอตมอนนะเขาจะเป็นดิจิมอนที่สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นเทลมอนอันนี้ท่านผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ทีนี้มันสามารถกลายเป็น Black Tailmon ได้ด้วยซึ่ง Black Tailmon ก็เป็นเทลมอนสีดำนะครับอ่าตรงๆกันแบบนี้เลยเนาะแล้วทีนี้กลายเป็นมิเคมอนได้ด้วยครับซึ่งมิเคมอนก็จะเป็นตัวแมวเหมือนกันครับผมแต่รูปร่างก็จะทรงประมาณนี้ครับหรือผมเคยเห็นว่าพลอตมอนเนี่ยเขาสามารถแปลงร่างเป็นเมคูมอนได้ด้วยนะซึ่งเป็นแมวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับหมากลายเป็นแมวก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ remark ไว้ให้นะครับว่าการจะกลายเป็นอ่ะถ้ากลายเป็นเมคูมอนได้ถ้ากลายเป็นมิเคมอนได้หรือจะกลายเป็นแบล็กเทลมอนต้องเกิดจากสายของพลอตมอนที่วิวัฒนาการมาจากเนโรมอนครับซึ่งเนโรมอนก็จะเป็นเจ้าร่างแมวกลมๆสีเหลืองๆใช่ไหมครับอ่าซึ่งอันนั้นก็คือเป็นทารกสองที่กลายเป็นพลอตมอนถ้าพลอตมอนมาจากเนโรมอนก็จะกลายเป็นแมวสี่ตัวที่ผมบอกไปเมื่อกี้แต่ถ้าเกิดว่ามาจากสายของคิวปิมอนนะครับเป็นได้แค่เทลมอนตัวเดียวเลยครับผมเพราะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบล็กเทลมอนมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นดิจิมอนสายมืดใช่ไหมหรืออย่างเป็นเมคูมอนรู้สึกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ได้เสถียรอะไรขนาดนั้นครับผมเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าถ้ามาสายคิวปิมอนที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่พลอตมอนก็เป็นได้แค่เทลมอนที่จะกลายไปเป็นแองเจวูมอนกลายเป็นโฮลี่ดรามอนกลายเป็นโอฟานิมอนก็ว่ากันไปนะทีนี้สายที่สองที่ตัวคิวปิมอนสามารถเป็นได้นั่นก็คือลุกซ์มอนนั่นเองครับซึ่งลุกซ์มอนไอตัวเนี้ยผมเพิ่งทำไปไม่นานนี้เองเลยครับเป็นเทวดาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่กลายเป็นพิทมอน อาร์ เค แองเจมอนแล้วก็กลายเป็นโดมินิมอนซึ่งเรียกว่าเป็นสายพันธุ์เทวทูตอีกสายหนึ่งก็ว่าได้เลยครับซึ่งสายวิวัฒนาการของลุกซ์มอนไปเป็นโดมินิมอนอย่างเงี้ยนะครับเต็มๆเลยนะเดี๋ยวผมก็จะแปะคลิปไว้ให้ครับและสายวิวัฒนาการอันที่สามที่ผมไปเจอมาแล้วผมทึ่งมากนั่นก็คือคิวปิมอนวิวัฒนาการกลายเป็นลูเจมอนได้ด้วยครับโอ้โหนะลูเจมอนทุกคนรู้จักเขาใช่ไหมลูเจมอนถ้าดูจากจำนวนปีกของเขาแล้วเนี่ยถือว่าเขาเป็นดิจิมอนเทวดาระดับสูงได้เลยครับรู้สึกว่าจะมีสิบสองปีกใช่ไหมเออซึ่งเซราฟิมอนหรือโอฟานิมอนเนี่ยมีสิบปีกนะครับเอออันนั้นเป็นร่างสุดยอดแต่ลูเจมอนเป็นร่างเจริญวัยมีสิบสองปีกบ้าบอคอแตกและต้องบอกเลยว่าถ้าเอาสายของคิวปิมอนที่เป็นสายตรงกลายเป็นลูเจมอนได้อย่างเงี้ยถือว่าพลังของเขาจะมีการก้าวกระโดดสูงมากนะครับเพราะว่าลูเจมอนเอาจริงๆแล้วเขาเป็นดิจิมอนที่สามารถกำราบพวกร่างสุดยอดร่างสมบูรณ์ได้อย่างสบายพอได้ดูสายวิวัฒนาการเชิงลึกแบบนี้แล้วเออผมก็คิดในใจว่าผมทำไมไม่เคยเอะใจว่าว่าลูเจมอนเนี่ยเขามีแบบร่างทารกของเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาเกิดมาเป็นลูเจมอนเลยเนาะเออแต่ถ้าเอาสายตรงที่เป็นไปได้ก็คิวปิมอนตัวนี้นี่เองครับแล้วตัวของร่างโตเต็มวัยของลูเจมอนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความหลากหลายอีกทีหนึ่งนะแต่พอเป็นร่างสมบูรณ์ปุ๊บก็จะเป็นฟอร์ดาวโหมดร่างสุดยอดก็จะเป็นซาตานโหมดอะไรก็ว่ากันไปครับก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับข้อมูลของเจ้าดิจิมอนเทวดาตัวน้อยๆอย่างพุทมอนแล้วก็คิวปิมอนนั่นเองครับพร้อมกับแถมสายวิวัฒนาการที่เป็นไปได้ สาม สายครับผม ซึ่งการมีสายวิวัฒนาการ สาม สายของคิวปิม่อนแบบนี้ ก็แปลว่าตัวของมันไม่ได้เป็นดิจิม่อนที่มีสายตรงในการวิวัฒนาการขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของการเป็นร่างเจริญวัยอาจจะยังเป็นตัวอื่นได้มากกว่านี้นะ ถ้าท่านผู้ชมเคยแบบรู้จักเจ้าคิวปิม่อนหรือมีข้อมูลสายวิวัฒนาการอันอื่นอยากจะมาเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เวลาเจอข้อมูลพวกดิจิม่อนสายไม่ตรงแบบนี้ก็มักจะมีการบานปลายเกิดขึ้นได้นะ ก็ขอให้เข้าใจว่า สาม สายวิวัฒนาการที่ผมยกมาเนี้ยมันก็เป็นประมาณว่าตัวอย่างก็แล้วกัน ทีนี้ผมก็รอท่านผู้ชมที่รู้จักตื้นลึกหนาบางของเจ้าคิวปิม่อนมาคอมเมนต์เพิ่มเติมสายอื่นกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ